เหตุการณ์คนร้ายนำรถกระบะที่ปล้นมาประกอบระเบิดคาร์บอมครับหนัก แปดสิบ กิโลกรัมมาจอดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งทางถนนสายรามันตะโละฮะลอตำบลกายูบอกอกอำเภอรามันที่จังหวัดยะลานะครับ โดยที่มีหัวจ่ายน้ำมันเนี่ยเสียบคาช่องเติมน้ำมันรถอยู่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดเข้าเก็บกู้ได้สำเร็จพบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องครับบรรจุถังก๊าซขนาด แปดสิบกิโลกรัมถูกชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร แต่พบว่ามีการกดระเบิดแล้ว แต่ว่าโชคดีที่ระเบิดไม่ทำงานล่าสุดมีชุดสืบสวนนะครับเข้าตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันดังกล่าวครับก็พบว่าก่อนที่คนร้ายจะนำรถกระบะมาจอดมีวัยรุ่นสองคนครับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดทำทีเติมน้ำมันนะครับและเมื่อรถกระบะเนี่ยเข้ามาจอดรถจักรยานยนต์ก็ขี่ออกไป
ไตตัน ไตตัน
โดยที่คนขับรถกระบะและคนร้านน้ำมันลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีไปที่รถจักรยานยนต์ของเพื่อนที่มารอรับแล้วก็พากันหนีไปนะครับขณะที่นายอำเภอรามันครับบอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตอนนี้พอรู้แล้วว่ารถคันดังกล่าวนั้นไปเหตุการณ์ไม่ดีที่ใดและมีใครในการก่อเหตุขณะนี้หน่วยงานความมั่นคงได้ติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ
ไปอาบน้ำเร็วแม่จะไปส่งครีมแล้วนะ ไม่ต้องไปลาดแล้วพอ พอพอ
ส่วนช่วงหน้าค่ะกลับมาดูเรื่องที่เจ้าของร้านค้าที่จังหวัดสุโขทัยน่าจะสบายใจขึ้นนะคะ
ไปอาบน้ำถอดเสื้อผ้า
หลังจากที่ตำรวจค่ะรวบคนร้ายที่ขับรถเก๋งลักถังใส่น้ำแข็งร้านค้ากว่า ห้าสิบ แห่งของจังหวัดสุโขทัยได้แล้วหลังจากสร้างความเดือดร้อนมานาน
ไปอาบน้ำก่อน เร็ว
เอาที่เขาต้องแล้ว